ตอนนี้ผมอยู่หน้ากระทรวงพลังงานนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะนำปัญหาต่างๆของพี่น้องนะครับมาสะท้อนให้กับกระทรวงพลังงานได้ทราบว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากค่าพลังงานที่สูงขึ้นนะครับหลายคนอาจจะไม่เคยทราบว่าในค่าไฟฟ้านั้นมีค่าต่างๆซ่อนอยู่นะครับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมเคยได้นะครับอธิบายไว้ว่า ในค่าไฟฟ้าที่ซ่อนอยู่มีค่าพร้อมจ่ายซ่อนอยู่ข้างในค่าไฟฟ้านี้นะครับซึ่งค่าพร้อมจ่ายเหล่านี้นะครับประกอบด้วยต้นทุนของค่าก่อสร้างโรงไฟฟ้านะครับค่าดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นระหว่างการก่อสร้างโรงไฟฟ้าอันที่3ก็คือค่าตอบแทนของผู้ถือหุ้น ของโรงงานไฟฟ้าหรือว่าบริษัทที่ได้รับสัมปทานการก่อสร้างโรงงานไฟฟ้านี้นะครับลำดับต่อมานะครับเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับลำดับต่อมาก็คือค่าบำรุงรักษาโรงไฟฟ้าลำดับที่6ก็คือค่าอะไหล่ ในการที่จะบำรุงรักษาโรงไฟฟ้านะครับลำดับที่7ก็คือค่าเบี้ยประกันภัยนะครับลำดับที่8ค่าระบบสายส่งแล้วลำดับสุดท้ายสายส่งเนี่ยในบริเวณที่มีเสาสายส่งและก็บริเวณที่เป็นเสาส่งเสาสายส่งจะต้องมีพื้นที่ ที่เสาสายส่งเนี่ยพาดผ่าน เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นต้นทุนในการที่นำมาคิด รวมอยู่ในค่าพร้อมจ่ายเหมือนกันค่าไฟฟ้านอกจากค่า FT แล้วยังมีค่าพร้อมจ่ายรวมอยู่ด้วยนะครับจริงๆแล้วเรามีแนวทางหลายแนวทางนะครับที่จะช่วยให้ประเทศชาติได้ใช้พลังงานสะอาด ช่วยให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ไฟฟ้าราคาถูกนะครับสิ่งเหล่านี้เมื่อกระทรวงพลังงานทราบแล้วถ้าท่านมีข้อมูลแล้วอยากจะทราบว่าถ้าท่านทราบแล้วท่านจะคิดหรือว่าดำเนินการเรื่องนี้ยังไงนะครับจริงๆพวกนี้ก็คือแนวทางนะครับที่พรรคไทยภักดีเคยได้นำเสนอนะครับโดยนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมได้บอกว่าเรามีเทคโนโลยีนะครับเรามีนวัตกรรมสามารถที่จะทำให้ค่าไฟถูกลงเหลือ2.50 บาทได้ทำให้ค่าก๊าซถูกลงเหลือ15 บาทได้เพราะฉะนั้นวันนี้กระทรวงพลังงานได้รับทราบข้อมูลเหล่านี้แล้วอยากจะให้ ท่าน ได้เขาเรียกว่าถ้าท่านทำได้อยากให้ท่านทำหรือว่าถ้าทำได้แล้วทำไมไม่ทำอันนี้เป็นคำถามที่เราอยากถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนี้ไป เราจะ นำความเดือดร้อนของพี่น้องไปสะท้อนปัญหาให้กับหน่วยงานต่างๆได้รับทราบอีกในวาระต่อไปนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี